สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถกระบะมือสองนะครับแล้วก็รถครอบครัวมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเผื่อใครสนใจรถกระบะครับหรือรถครอบครัวสักคันนะครับคุณดูช่องนี้นะจะมาจะพาพี่ๆครับมาอัปเดตนะครับสต็อกใหม่ล่าสุดกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับเน้นดูรวมๆดูเยอะๆนะครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่เพชรยนต์นะครับเราคัดรถสวยคุณภาพเกรด A ครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายครับวันนี้ผมอยู่ที่สต็อกรถเข้าใหม่นะแล้วก็รถรอปรับสภาพครับที่โกดังสามบริษัทเพชรยนต์จอดแน่นมากนะประมาณร้อยกว่าคันนะครับแต่เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาพี่มารับชมรถกระบะและรถครอบครัวครับคันที่น่าสนใจมีจอดอยู่น่าจะประมาณสัก สามสิบสี่สิบ คันอะมาประมาณสี่สิบคันนี่ผมยืนอยู่หลังรถกระบะนะยืนอยู่หลังตัว liner นะครับมาเดี๋ยวผมลงก่อน นะครับมาถ่ายมุมสวยๆให้พี่ๆรับชมครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับใครรอดูรถกระบะครับหรือรถครอบครัวนะ Fortuner ครับผมมีปีสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็รถกระบะนะครับมีราคาเริ่มต้นแสนกว่าบาทอ่าใครรอกระบะสี่ประตูเกียร์ธรรมดานะครับแสนกว่าบาทเดี๋ยวจะพาไปดูอ่ะนะแล้วก็มีเข้ามาใหม่หลายหลายคันเลยครับนี่ X Series มีใครรอไหม X Series สีดำนะครับหรือนี่ หนึ่งจุดเก้า แซด สีออกเทาแลมโบเป็นไงนะครับมีให้พี่ๆเลือกเยอะมากนะรวมถึงกระบะแคปนะทั้งออโต้ครับทั้ง manual เนี่ยออโต้แบบเนี้ยนะครับแล้วก็ manual มีนะครับกระบะแคปแบบนี้นะปีใหม่ๆนะยี่สิบเอ็ดอะไรแบบเนี้ยขึ้นไป สามแสนปลายนะครับ สามแสนปลายมีนะครับทำมาหากินนะเผื่อใครสนใจรถมือสองสักคันนะครับทักเข้ามาหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง ครับขอพาดูคันแรกนะพาไปดูเทาแลมโบดีกว่าไล่เรียงกันไปเนาะคลิปนี้นะจะพาดูประมาณสี่สิบคันนะครับดูให้จบนะนะครับใครสนใจรถกระบะมือสองสักคันนะครับพาดูเยอะเลยแล้วก็มีพวกรถครอบครัว มี MU-X มี Fortuner คันนี้เพิ่งเข้าครับสีเทาแลมโบนะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยเดี๋ยวขอดูสต็อกก่อนนะครับบางคันนะมันเพิ่งเข้ามาใหม่นะราคาอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่มาถ้าคันไหนราคาไม่มาเดี๋ยวผมขึ้นป้ายให้ คันนี้ครับอ่าเป็น หนึ่งจุดเก้า นะทะเบียนชลบุรีเหรอคันนี้ หนึ่งจุดเก้า แซด ครับแคปสี่นะคันนี้เกียร์ออโต้ครับปียี่สิบสามเทาแลมโบเป็นไงเทาแลมโบปียี่สิบสามเมื่อใครอยากได้นี่คือเข้าใหม่นะยังไม่ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพิ่งเข้ามาก่อนหยุดสงกรานต์นะครับคลิปนี้ก็ดูกันเพลินๆนะสงกรานต์วันสุดท้ายนะวันที่สิบห้านะครับอ่ายังหยุดกันอยู่เนาะนะครับก็ใครสนใจนะจองรถช่วงนี้ได้นะครับทุกคันนะครับผมฟรีให้รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีซ่อมศูนย์คุณซื้อ isuzu ซ่อมศูนย์ isuzu ครับซื้อโตโยต้าซ่อมศูนย์โตโยต้าหนึ่งปีเต็มนะครับ คันนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ป้ายแดงออกมาเกือบล้านนะ ออกมา เก้าแสน กว่าๆ เก้าแสน กลางๆเนาะ ตอนนี้ เจ็ดสองเก้า ครับ รถปีกว่านะครับ รถแค่ปีกว่าๆนะ คุ้มเลยนะครับ warranty ศูนย์ปกติมัน ห้า ปีเนาะนะครับ ตัว หนึ่งจุดเก้า แซด เนี่ยเทาแลมโบสี คันนี้สีเนี่ยหายากนะ แล้วก็เป็นสีที่สวยอีกสีหนึ่งนะครับ ได้เบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะครับ มีจอทัชสกรีนครับ มีที่วางแว่นตากันแดดด้านบนนะ แล้วคุณดูดิพรมสักหลาดด้านบน สะอาดสะอ้านครับ สวยเหมือนใหม่อ่ะนะครับ คันนี้ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะ มีกล้องถอย มีจอทัชสกรีนครับ เกียร์ออโต้เรียบร้อย สภาพเหมือนใหม่เลยนะสภาพเหมือนใหม่เลย รถใช้งานแค่ปีกว่านะคุณประหยัดไปประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับ รถแค่ปีกว่าๆนี่มีที่วางแขนตรงนี้ แล้วผมชอบเบาะของ isuzu เขานะ มันดูนุ่มอ่ะนะ มันดูเหมือนกับ ถ้าเปรียบเทียบนะ มันเหมือนพวก Honda พวก ซี อาร์ วี เนาะภายในเนาะเบาะเป็นแบบเนี้ยนะครับ อ่า ซี อาร์ วี นะ พวก Accord นะเบาะมันจะเป็นแบบชั้นๆแบบเนี้ยนะครับ มีที่วางแขนมีอะไรแบบนี้ให้ครบหมดแล้วนะที่วางแก้วน้ำให้ สภาพดีครับ แอร์หลังมีให้นะเผื่อใครสนใจนะครับ รถมือสองสักคันนะครับ ทักมาได้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับ มี liner อะไรต่างๆ ให้เรียบร้อย กล้องถอยเบาะหนังจอทัชสกรีนครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะ เจ็ดสองเก้าหรอผ่อนอยู่ประมาณ อ่าเดี๋ยวผมเช็คให้นะ คันนี้น่าจะผ่อนอยู่ประมาณสัก หมื่น ประมาณหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งไม่ถึงประมาณหมื่นสองอ่ะขอขออภัยประมาณหมื่นสองสองร้อยนะฟรีดาวน์ได้เลยนะครับดอกดอกเบี้ยเนี่ยถ้าเป็นไอตัวสี่ประตูเนาะเริ่มต้นประมาณ สองจุดห้าเก้า สองจุดหกเก้า เดี๋ยวหาให้ สองจุดหกเก้า สี่ปีนะครับเริ่มต้นแค่นี้เองสำหรับสี่ประตูนะแต่ถ้าเป็นแคปนะหรือตัวเตี้ยหัวเดี่ยวอะไรประมาณเนี้ยไอพวกนั้นก็จะเริ่มต้นที่ สามจุดหกเก้า อันนี้เริ่มต้น สองจุดหกเก้า ครับมาดูคันที่สองครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านรอคันนี้นะสำหรับตัวสีดำคันนี้ครับปียี่สิบสองอ่า หนึ่งจุดเก้า X Series อ่าใครมีใครรอไหมปียี่สิบสองไมล์ หกหมื่นห้าพัน ครับ อ่าไมล์ไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะเป็นตัวแต่ง X Series ครับเดิมโรงงานเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ล้างสังเกตนะสติ๊กเกอร์ต่างๆชอล์กต่างๆยังอยู่ที่รถอยู่เลยนะฝุ่นยังเกาะอยู่เลยเดี๋ยวปรับสภาพให้นะครับทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนไปกรุงเทพมหานครให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับได้ล้อแม็กแบบนี้นะคุณดูล้อแม็กเขานี่อย่างสวยนะแม็กยี่เอ่อแม็กสิบแปดนิ้วนะครับสีดำนะครับคันนี้ปียี่สิบสองครับไมล์หกหมื่นห้าพัน เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เจ็ดสี่เก้าผ่อนอยู่หมื่นสองกว่า คันนี้ผ่อนอยู่หมื่นสองแบบ หมื่นสองหกร้อยอะไรประมาณเนี้ยนะครับหมื่นสองห้าร้อยหมื่นสองหกร้อยครับได้ X Series สีดำนะรอๆเลยสภาพเกรด A แน่นอนนะครับที่เพชรยนต์นะครับไมล์น้อยด้วยนะคันนี้ไมล์หกหมื่นห้าพันนะมี roll bar ต่างๆให้แล้วนะครับรถสวยเลยนะครับเดี๋ยวมีบริการตรวจรถให้อีกสองร้อยสิบห้าจุดโดยบริษัทชิคสภาพดีตัวแต่งครับตัวแต่งนะ X Series ใครรออยู่นะเข้ามาแล้วนะครับคันเดียวเลยที่เหลือติดขายไปหมดแล้วนะที่เหลือขายไปหมดแล้วมีสีดำเข้ามาใหม่แอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังมีเบาะสภาพดีแน่นตึงครับอ่าเทาแลมโบนะปียี่สิบสามตัว Z นะครับอันนี้เป็นตัวแต่ง X Series เป็นไงเป็นไงกุญแจเป็น keyless แล้วนะสำหรับ X Series แบบนี้ กุญแจได้เป็น keyless นะครับ มีพวกเนี่ยนะ หมวดต่างๆนะ cruise control กล้องถอยจอ touch screen ภายในจะคล้ายกับตัวตะเกียแหละ แต่มันได้ความดุดันกว่า อ่า ได้ความดุดัน ได้กุญแจ keyless นะครับ นี่คุณดูนะเบาะเบอะนะครับ สภาพดีเลยนะครับ รถสวยเลยนะครับสำหรับคันนี้ ใครสนใจ X Series ครับ ผ่อนอยู่ หมื่นสองพันหน่อยๆนะครับ ทักมา ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ครับ at pek หนึ่งห้าสอง ครับ มาตะกี้เราดูออโต้ไป สอง คันนะ แล้วก็ผมขอพาดูมันดูตัวเตี้ยคันนี้บ้าง คันนี้รู้สึกก็จะเป็นออโต้หรือเปล่า เดี๋ยวขอเช็คก่อน ได้ไหมเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับอ่ะดูนาวาร่าก่อนดีกว่า นาวาร่าคันนี้ราคารู้เลยนะครับ นาวาร่าคันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับนะสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เป็นตัว cab ครับ Black Edition นะปี ยี่สิบ ครับ ไมล์ห้าหมื่นสาม สามแปดเก้า คันนี้รู้สึกผ่อนประมาณ เจ็ดพัน นะ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ครับ ได้รถสวยน่าใช้สีดำตัวแต่งนะ manual ครับ ไมล์ห้าหมื่นสาม ตัวแต่งแล้ว Black Edition นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ตัว E สีดำสวยๆแบบนี้ครับ ผ่อน เจ็ดพัน ตลอดสัญญาสนใจทักมาได้นะ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับไลน์นะครับ at pek หนึ่งห้าสอง ครับ มาดูคันต่อไปไหม คันต่อไปขอดูคันนี้ เจ็ดหก อะไรเนี่ยนะ เดี๋ยวขอดูก่อน ทะเบียน เจ็ดหกศูนย์สาม เดี๋ยวผมขอเช็คให้นะครับ คันไหนไม่ทราบราคาเดี๋ยวผมอ่ะคันนี้ทราบแล้ว คันนี้เกียร์ออโต้ปียี่สิบสองเป็นไง ปีใหม่ไหม สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ คุณได้เกียร์ออโต้นะ cab เตี้ยทำมาหากินครับ ปีใหม่ๆ ปียี่สิบสองไมล์แค่แสนหนึ่งครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ยังไม่ติดจอง สเปคนี้นะครับ ผมมีไมล์แปดหมื่นด้วย ถ้าไมล์แปดหมื่นจะสี่สี่เก้านะสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน แต่คันนี้ไมล์แสนหนึ่งไมล์เยอะกว่าสามหมื่นโลแพงกว่าบาท แพงกว่าหนึ่งหมื่นบาท แล้วแต่ท่านชอบนะ แต่ถ้าคุณอยากได้สเปคนี้ cab นะฮะเออตัว cab ออโต้ตัวเตี้ยนะ ทักมานะครับ มีอยู่ประมาณ ถ้าออโต้นะ มีประมาณสี่ห้าคัน ถ้า manual มีประมาณเกือบสิบคันนะครับ ปีก็สิบเก้าครับ ถึงประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เลย สนใจทักมานะผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ มาคันต่อไปไหม Fortuner ไหมเผื่อใครอยากได้นะครับ Fortuner คันนี้ทะเบียน แปดศูนย์สามสี่ Fortuner สเปคประมาณนี้เข้ามาเยอะเลยนะ ปีตั้งแต่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดอะนะครับ แปดศูนย์สามสี่ เดี๋ยวขอเช็คให้ สักครู่นะครับ แปดศูนย์สามสี่ คันนี้เป็น สองจุดสี่ V ขับสองครับ อ่า สองจุดสี่ V ขับสอง คันนี้ปี สิบแปด นะ แปดห้าเก้า ไมล์แสนสามนะครับ แปดห้าเก้าหรอ ผ่อนอยู่ประมาณ ประมาณ หมื่นสี่ อ่ะนะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นสี่ คุณได้ Fortuner นะ หล่อๆแบบนี้ ขับเท่ๆแบบนี้นะ ตัว สองจุดสี่ ตัว V นะครับ ก็มี navi อะไรต่างๆให้ครบแล้วอ่ะ มีกล้องถอยจอ touch screen มี navi ให้ครบแล้ว สนใจทักมาได้ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ มาดูคันต่อไป Fortuner อีกแล้ว สีเทาดำครับ ห้าเก้าหกเก้า นะ คันนี้ทะเบียนของจองกันอยู่นะ เดี๋ยวขอเช็คราคา คันนี้ขับสี่ สองจุดสี่ V ครับ แต่ขับสี่นะ ปี สิบเก้า ปลายปีจด ยี่สิบ ครับ ได้สีเทาดำ ไมล์หนึ่งแสนกับอีก แปดพัน เอง น้ำไมล์แค่หนึ่งแสนกับอีก แปดพัน คันนี้ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เก้าหนึ่งเก้า ผ่อนอยู่ หมื่นห้าพัน นะครับ หมื่นห้าพันสี่ร้อย ตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน ห้าสี่ร้อยนะครับ คุณได้รถสวยนะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าป้ายแดงไอตัวขับสี่เนี่ยมันมีล้านหกอ่ะนะครับ ตอนนี้มันได้แค่เก้าแสนกว่าๆเองนะ เก้าหนึ่งเก้า เป็นปี สิบเก้า ปลายปีครับ จด ยี่สิบ สีเทาดำนะครับ ขับ สี่ นะ แต่ขับ สี่ แต่เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ มันมีขับ สี่ สองจุดแปด ด้วยนะ เผื่อใครชอบกัน มามาดูไฮไลท์ของเรากันเลยดีกว่านะสำหรับคลิปนี้นะครับ เผื่อใครสนใจนิสสันนาวาร่าครับ คันนี้ปี สองพันสิบ จด สองพันสิบเอ็ด ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อ่าเผื่อใครสนใจนะนิสสันนาวาร่าครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ทักมาคุยราคากันได้ คันนี้เราคุยกันได้นะครับ ต้องบอกงี้เป็นรถ turn ลูกค้านะ ปกติเราไม่ได้เอาปีลึกแบบนี้มา เกียร์ manual ไมล์สองแสนหก หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ทักมาขอราคาได้นะ เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ เครื่องยนต์ วี เอ็น Turbo แล้วนะครับ Common Rail วี เอ็น Turbo นะครับ ประหยัดน้ำมันนะ แล้วก็เป็น สี่ ประตูด้วย ปี สองพันสิบจดสิบเอ็ด นิสสันนาวาร่าไมล์สองแสนหก นะครับ เจ้าของเดิมดูแล้วสาดีนะคันนี้สภาพดีเลย ทะเบียนเป็นนนทบุรี เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ครับ สี่ ประตูสีเทาดำนาวาร่านะ นะ เครื่องก็โอเคเลยอ่ะนะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัว สองจุดห้า นะครับ ตัว E สี่ ประตูครับไหนคุณดู ภายในยังสภาพดีอยู่ อะไรไม่สมบูรณ์เดี๋ยวแก้ไขเดี๋ยวปรับให้นะ แต่สภาพเดิมโอเคเลยอ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูไหมนะ อ้าวชึ่งเดียวติดนะครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะนี่สตาร์ทอยู่นะกุญแจเป็นแบบเป็นแบบบิดสตาร์ทนะ แล้วก็มีรีโมทมาให้นะครับ สภาพดีเลย สภาพดีเลยนะคันนี้เอาไปใช้งานต่อไม่ผิดหวังครับสี่ประตูนะ ขับก็ขับในแถวบ้านคุณเนี่ยนะครับได้เลยนะ ตามสวนอะไรต่างๆก็ได้นะครับรถสวยครับอีกหนึ่งคันนะสี่ประตูครับสี่ประตูนะเผื่อใครสนใจคันนี้ทักมาได้นะศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่นะครับขนของได้นะ Aero Class นะครับสำหรับตัว liner เขาอะสภาพดีนั้นหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันสนใจคันนี้จัดได้เลยนะศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ครับไลน์นะ at pek หนึ่งห้าสองนะครับ ไมล์สองแสนหกนะไมล์ประมาณสองแสนหกนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันครับได้กระบะนะเอาไปทำมาหากินนะนะครับเอาไปขนของได้นะแสนกว่าบาทนะคุณไม่ต้องผ่อนหรอกมาซื้อสดเถอะนะราคารู้สึกปีสองพันสิบมันมันผ่อนไม่ได้ด้วยนะก็ซื้อสดไปนะสำหรับคันนี้นะครับมาดูคันต่อไป นี่ไหมสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันเฮ้ยตะเกียบที่ผมพูดอะนะว่ามันมีไมล์แปดหมื่นเนี่ยแหละไมล์แปดหมื่นหนึ่งสี่สี่เก้าก็ผ่อน เจ็ดพันกว่าบาทเหมือนกันแคปเตี้ยออโต้นะแคปเตี้ยออโต้เบอร์ใครสนใจคันนี้นะครับจัดได้เลยศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไมล์น้อยไมล์แค่ แปดหมื่น Fortuner ต่อนะมาต่อเนื่องกันที่ Fortuner แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ สองจุดแปด V Sigma โฟร์ นะครับไมล์หนึ่งแสนพอดีปีสิบแปดทะเบียนสวยจำง่ายนะทะเบียนคุณดูทะเบียนเขาดิทะเบียนเจ็ดแปดเจ็ดเป็นไงจำง่ายไหมจอดที่ไหนก็จำได้เนาะทะเบียนเป็นสามตัวนะครับเจ็ดแปดเจ็ดเดี๋ยวขอเช็ค สองจุดแปด V ขับสี่ปีสิบแปดไมล์หนึ่งแสนเจ็ดร้อย แปดเก้าเก้า แปดเก้าเก้านี่ผ่อนอยู่ประมาณสักหมื่นห้าอ่ะฟรีดาวผ่อนประมาณหมื่นห้านะครับเผื่อสนใจคันนี้นะทักมาได้เลยศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ครับ Fortuner สองจุดแปด แล้วขับสี่ด้วยนะครับรถสวยเลย มามาดูโซนนี้ครับ ไอ้สเปคแบบเนี้ยผมมีเยอะเลยนะเผื่อใครสนใจนะครับสำหรับเอ่อ MU-X นะ สามจุดศูนย์ Navi ครับ ขับสอง มันเข้ามา ยี่สิบหก คันป่ะ ยี่สิบสาม คันอ่ะประมาณนี้ ขายไปแล้ว สิบ คัน มีอยู่อีก สิบ กว่าคันนะครับ ราคาประมาณ หกเจ็ดเก้า ไม่ประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน หนึ่งแสนเจ็ดพัน หนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนสอง ประมาณนี้นะครับนะเป็นรถหน่วยงานของออมสินนะครับ รถเขาเรียกว่าในแบงก์นะครับ หมดสัญญาเช่ายกล็อตนะครับ เราก็เหมามาหมดเลยนะ สามจุดศูนย์ Navi นะครับ สามจุดศูนย์ ขับสอง Navi ปี สิบแปด ป้ายแดงล้านสี่ล้านสามล้านสี่ประมาณเนี้ยป้ายแดงประมาณล้านสามล้านล้านสี่ราคาหายไปเกินครึ่งครับนะคุณได้ขับ MU-X นะหรูหรานะครับ แล้วก็นุ่มๆนะครับ แต่ได้เครื่องแรง สามพัน Navi ป้ายแดงล้านสี่ตอนนี้ หกเจ็ดเก้า อ่ะนะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งอ่ะนะฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นหนึ่งกว่าหมื่นสองไม่เกินนี้นะครับ ผมมีสิบกว่าคันนะ ทักเข้ามา ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ เดี๋ยวคัดคันนี้สวย คันนี้น่าสนใจให้ครับ มาดูนาวาร่าต่อ นาวาร่าสเปคนี้เข้ามาหลายคันนะครับเผื่อใครสนใจนะนาวาร่าสำหรับเอ่อตัวที่มันเป็นออโต้แล้วมันเป็น cab นะคาลิเบอร์นะครับคันนี้ทะเบียนอะไรเนี่ยสองศูนย์หนึ่งสามเฮ้ยคันนี้รู้สึกว่าไมล์น้อยสุดนะ คันนี้ไมล์หนึ่งแสนหกพันครับปีสิบเก้าจุดยี่สิบ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันผ่อนประมาณ เจ็ดพัน คุณนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับคุณได้นาวาร่าครับไมล์แสนเดียวนะเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานต่อยาวๆคุ้มๆครับอ่ะเผื่อใครสนใจนะครับตัวคาลิเบอร์นะครับอ่าตัว V ด้วยนะคาลิเบอร์ตัว V นะครับทะเบียน สองพันสิบสามอ่ะนะครับรถสวยเลยเกียร์ออโต้นี่คือแรกรับเข้าใหม่ล้อแม็กแล้วนะครับ push start เรียบร้อยกุญแจ keyless เรียบร้อยนะนี่คือเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า มีกล้องถอยครับ มีจอ touch screen ให้ครบ แอร์ปรับดิจิตอลออโต้แล้วนะครับปรับโหมดต่างๆพวงมาลัย multifunction เบาะยังเป็นเบาะผ้าครับสเปคเดิมโรงงานเขาตัว V ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะแต่ก็จะมีตัวเนี่ยครับคุณดูนะเดี๋ยวอ่ะที่เปิดตรงไหนอ่ะลึกหน่อยนี่ มีเขาเรียกว่าตัว cab นะเปิดได้นะนั่งได้สี่คนนะครับสบายๆนะครับเกียร์ออโต้ครับผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีขนของครับแล้วก็มีเนี่ยมี Carryboy ให้แล้ว เดี๋ยวเก็บการให้มี Carryboy ให้แล้วครับนาวาร่าคันนี้สนใจจัดเลย ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ติดต่อหาผมได้โดยตรงเป๊กผู้จัดการฝ่ายขายครับนะคันนี้อีกหนึ่งคันรู้สึกว่าจะประมาณ สี่แสน ต้นๆนะครับตัว cab เตี้ย manual ปีประมาณยี่สิบสองป่ะคันนี้นะครับไมล์ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน หรือ สองหมื่นสามพัน ประมาณนี้นะครับเผื่อใครสนใจสเปคนี้นะทักมาได้นะเดี๋ยวส่งให้ดูทุกคันเลยมีเป็นสิบนะครับมีเป็นสิบนะอ่ะมาดูคันต่อไปเฮ้ยคันนี้โอ้โหจอดตั้งท่าเตะเท่เลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับยกสูงอ่ารีโวตัว สองจุดสี่ E Prerunner นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะเท่าที่เออจำได้นะปีสิบหกหรือเปล่าคันนี้นะเดี๋ยวผมขอเปิดราคาเช็คดีกว่ามันเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ล้างเลยสคบก็ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวขอเช็คราคาก่อนนะเกียร์ออโต้สเปคประมาณนี้นะผมมี สามสี่ คันเองนะครับมันน้อยอ่ะมันหายากอยากจะได้มาสักสิบคันนะ ลูกค้าถามเยอะ เดี๋ยวขอเช็คให้ นะครับ เอา คันนี้ เป็นตัว cab นะครับ เป็นตัว cab เขาตั้งชีทแปลกๆนะอ่ะเดี๋ยวผมแจ้งราคาให้นะเผื่อใครสนใจคันนี้ทักมาได้ มันจะมีปีเข้ามานะ มันมีปีสิบเจ็ดอ่ะ น่าจะคันนี้แหละ ปีสิบเจ็ดนะ ประมาณสามแสนกว่าบาท ไมล์ประมาณแสนกว่านะครับ ไมล์ประมาณแสนหกหรือแสนเจ็ดนี่แหละนะครับ ราคาสามแสนกลางๆนะครับ สนใจทักมาได้นะ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ ไลน์ at pek หนึ่งห้าสอง มาดูนาวาร่าคันนี้กันต่อนะนาวาร่าคันนี้ก็อีกหนึ่งคันที่น่าใช้อ่ะ ทะเบียน สี่สามศูนย์ ครับ ทะเบียน สี่สามศูนย์ ครับ นาวาร่าเป็น manual นะครับ สเปคนี้รู้สึก ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะ ไมล์หมื่นเดียวครับคันนี้ ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสี่ หรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ เผื่อใครอยากได้ปีใหม่ๆครับ แล้วได้เกียร์ออโต้ครับ ตัวคาลิเบิลนะ มันเป็นตัวใหม่แล้วคุณดูดิ ไฟเป็นแบบลูกแก้วสี่ลูกแบบเนี้ยนะ เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วอ่ะนะครับ รถสวยเลยอีกหนึ่งคันครับ รถสวยคันนี้ซื้อไปใช้งานต่อได้ยาวๆกุญแจ keyless แล้วคุณดูเบาะ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ แล้วตรงนี้นะ ตุ่มๆแบบนี้นะครับ นั่งนุ่มแน่นอน มีกล้องถอยมีจอ touch screen ไมล์หมื่นเจ็ดเป็นไง ประมาณ ห้าสี่เก้า นะครับเท่าที่ผมจำได้นะ ห้าสี่เก้า เกียร์ manual ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสี่ ครับ รถสวยเลย สี่ ประตูครับสภาพดีมากอ่ะ ไมล์มันหมื่นเดียว แอร์หลังมี ที่ชาร์จด้านหลังมีสภาพดีครับ เผื่อใครสนใจคันนี้นะ ปีใหม่ๆ ไมล์หมื่นเดียวอ่ะนะครับ โอ้โห ไมล์น้อยมากนะครับสำหรับคันนี้ตัว V นะครับ มีร่องรอยเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเก็บงานให้ นี่คือแลกรับนะ ยังไม่ได้ปรับสภาพ แลกรับเข้าใหม่ครับ มาดู Fortuner ไหม Fortuner คันนี้ไหม อีกหนึ่งคัน เดี๋ยวพาพี่ๆครับ รับชม Fortuner คันนี้กันนะ Fortuner คันนี้สีขาวครับ สีขาวเดี๋ยวขอดูราคาก่อน เข้าใหม่นะ หกหกสองสาม ทะเบียนนี้ สองจุดสี่ V ปี ยี่สิบ ครับ เฮ้ย ปีใหม่แล้ว ไม่แสนหก แปดแปดเก้า นะ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ คุณได้ปี ยี่สิบ นะ ปีใหม่ๆ นะ แต่ไมล์ก็แสนหกอ่ะนะครับ แต่ไปได้ปี ยี่สิบ อ่ะ นะ แปดแปดเก้า หรอ ผ่อนอยู่ ประมาณ หมื่นสี่กว่าๆนะ ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นสี่กว่าๆนะครับ ได้ Fortuner ได้ปี ยี่สิบ ไปใช้งานต่อได้เลยครับ มาดูคันต่อไป เนี่ยสองคันเนี่ยมันก็เหมือนไอ้คันแรกที่ผมพาดูอะนะสองพันหนึ่ง สองพันสิบสาม สองพันแปด ทะเบียนเขาอะนะครับ สองพันสิบ ไอ้สองคันเนี้ยรู้สึกว่าไมล์แสนสองคันหนึ่งแสนสามคันหนึ่งราคาเท่ากัน สามแปดเก้า ครับ สเปคเดียวกับไอ้คันแรกที่ผมพาดูอะนะ ตัว Caliber สองจุดห้า นะครับ ตัว V แล้วก็มี Carryboy เกียร์ออโต้ มีกล้องถอย มีจอ touch screen ให้แล้ว รถหน่วยงานเข้ามา สาม คัน ราคาเท่ากันทุกคัน สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รีโวสเปคประมาณนี้ก็เยอะนะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ประมาณ สี่เก้าเก้า ปี ยี่สิบ ครับ ปี ยี่สิบ มันอยู่ที่เลขไมล์ ไมล์น้อยก็ เอ่อ ห้าสี่เก้า ไมล์เยอะก็ สี่เก้าเก้า ผ่อนอยู่ แปดพันห้าร้อย จนถึง เก้าพัน กว่าบาทนะครับ ผ่อน แปดพันห้าร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย นะครับ นี่สเปคแบบนี้มีเยอะนะครับ สนใจคุณทักมาได้เลย ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ ไลน์ at pek หนึ่งห้าสอง เอา Fortuner อีกแล้ว สีขาวอีกแล้วนะ คันนี้ดูหน้าหล่อเลยนะครับ สีขาวสภาพดีเลย เดี๋ยวขอดูราคาแป๊บหนึ่ง สามห้าหกแปด สองจุดสี่ V ขับสอง Minor Change แล้วปี ยี่สิบ นะอันนี้เป็นปี ยี่สิบ Minor Change แปดเก้าเก้า นะครับ คันเมื่อกี้เราดูมันยังไม่ change เพราะอะไร อันนี้มันปลายปี อันนั้นมันต้นปีนะคุณได้หน้าใหม่แล้วนะได้ปี ยี่สิบ ครับ แปดแปดเก้า เองนะ สภาพดีผ่อนอยู่หมื่นหมื่นสี่กว่าหมื่นห้าประมาณเนี้ยไม่เกินเนี่ยนะครับ ได้ Fortuner ครับ ได้ปี ยี่สิบ มีทั้ง Minor Change แล้วก็ยังไม่ change นะครับ สนใจคันไหนนะ คุณทักมาได้เลย รถตู้ก็เยอะนะ รถตู้ทยอยเข้ามานะครับ มามาเก็บงานกันต่อที่ สอง คันนี้ สองพันสิบสี่เมื่อกี้รู้เท่าไหร่ สองพันแปด สองพันสิบ สองพันสิบสาม อันนี้ทะเบียน สองพันสิบสี่ ไม่ใช่ปีนะ เป็นทะเบียนนะครับ สองพันสิบสี่ อันนี้ก็ราคาเท่ากัน เกียร์ออโต้ครับ ตัว V นะ ตัว Caliber นะครับ สีบลอนด์นะ สเปคนี้คุณทักมาได้เลย รู้สึกจะติดจองไปคันหนึ่งแล้ว ผมไม่แน่ใจคันไหนนะ นะครับ ยังมีอีกสามคันครับ เกียร์ออโต้แบบนี้นะสามแปดเก้าผ่อนเจ็ดพันตลอดสัญญา มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับ มาคันต่อไป Fortuner ทะเบียนระยองเหรอ เดี๋ยวเปลี่ยนไปกรุงเทพให้แหละนะครับ สีเทาดำอีกหนึ่งคันครับ มีใครชอบบ้าง Fortuner เทาดำนะคันนี้เอ่อทะเบียนระยอง สองจุดสี่ V ครับสองครับ ปี สิบแปด ครับ เจ็ดเก้าเก้า เอง ไมล์แสนหกราคาดีนะ เจ็ดเก้าเก้าหรอผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นสามกว่าเองนะครับ ได้สีเทาดำครับ ปี สิบแปด นะใครสนใจ Fortuner คันนี้ทักได้ รถตู้หน้ายาวแบบนี้ทั้งออโต้ทั้ง manual ก็เข้ามาหลายคันนะนะครับรถตู้เข้ามาทยอยเข้ามาเยอะแล้วอะนะครับ สีขาวสีบรอนซ์หน้าสั้นหน้ายาวออโต้ manual นะครับเผื่อใครสนใจรถตู้คุณก็ทักมาได้นะครับ ก็มีขายเหมือนกันนะราคาไม่แน่ใจนะครับ รถตู้ไม่ได้ขายมานานแล้ว สมัยก่อนเล่าให้ฟัง สมัยก่อนตอนผมเป็นเซลล์นะตอนนี้ผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะ สมัยผมเป็นเซลล์นะ ผมขายจนผมเป็น top sales อะแต่ผมขายรถตู้นะ ผมขายรถตู้จนผมเป็น top sales อะผมขายรถตู้เดือนหนึ่งประมาณแปดเก้าคันครับ ขายรถเก๋งนะอัลติสอะไรแบบเนี้ย วีออสอัลติสปนๆกันนะครับ ประมาณหกเจ็ดคันเองนะครับ แล้วก็จนมันมีช่วงหนึ่งอะรถตู้มันน้อยนะครับ มันไม่มีคือมันไม่มีเลยนะช่วงนี้เข้ามาเยอะก็คือมีแบบเนี้ยแหละ ตอนไม่มีคือมันไม่มีเลยนะสำหรับรถตู้นะครับ ก็เอ่อเลิกเลิกถ่ายด้วยนะ ขายแบบขายดีมากมาเป็นปีอะครับเป็น top sales ติดกันเป็นปีอะเพราะว่าขายรถตู้นะนะครับ แล้วก็เอ่อพอดีเขาให้มาเป็นผู้จัดการนะครับ เวลามันเลยน้อยลง ยังจัดแจงอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลยเลิกขายรถตู้เลยไปทำช่องเอาติดช่องเดียวอะช่องเดียวเดือนหนึ่งโอ้สิบกว่าคันอยู่นะสิบห้าคันสิบหกคันสิบแปดคันนะครับ มากสุดสามสิบนะครับ ช่วงทุกวันนี้ก็ยังต้องถ่ายคลิปอยู่นะ เจ้านายไม่ให้เลิกถ่ายนะ ถึงเป็นผู้จัดการแล้วนะนะครับ ได้ค่าคอมเป็นรายคันแล้วนะนะครับ ทุกคันนะได้เป็นรายคันนะครับ ก็ยังยังเลิกถ่ายไม่ได้นะ เจ้านายไม่ให้นะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะประมาณนี้เผื่อใครสนใจนะครับรถมือสองทุกรุ่นนะครับ ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ เป็กผู้จัดการฝ่ายขาย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ไลน์ at pek หนึ่งห้าสอง วันนี้วันที่ผมถ่ายวันที่ สิบห้า นะครับ วันสงกรานต์นะครับ บริษัทปิดนะ เปิดพรุ่งนี้นะครับ แต่มาถ่ายคลิปได้ก็เลยมาถ่ายให้พี่ๆรับชมกันเผื่อใครสนใจรุ่นไหนคันไหนติดต่อมานะ วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ อัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ครับ สต็อกแน่นๆ สี่ร้อย คัน วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ